หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ก็คือหมด มันคือของกินพี่ไบร์ทหนูว่ามันคือของกิน
เด็กๆอะไรอยู่ในผ้า
ไม่รู้
เฮ้ย
ว้าวหนูบอกแล้วไงว่าของกินของกิน ว้าวน่ากิน
เรามากินกันไหมมันมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ มันคือเหมือนสลัดกินได้
พ่อแบงค์ขอดูหน่อยโห โหทุกคนมันคือขนมเพมอ
กินอ่ะ
Sweet Bubble มันเป่าฟองได้ด้วยนะมีสองรสรสเมลอนกับรส
มันจะเอารสเม ลอน
passion fruit รสเสาวรสเหรอโอ้
ไปเอารสนี้ก็ได้
โอเคแกะเลยครับโอ้ยทุกคนมันแถมหลอดมาด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อแถมหลอดมาด้วย
เอาออก ว้าว นี่ อร่อย
อร่อยไหม
เดี๋ยวหนูจะเป่าฟองให้ดู
โอ้ยฟองมันขึ้นเฮ้ยเป่าฟองได้จริงครับทุกคน <laughs> ฟองระเบิดเมื่อกี้ฟองแตกใบมั่งใบโอ้ใบก็เป่าได้ อุ้ยขนมนี้มันเป่าฟองได้ด้วย
อุ๊ยเป่าข้างใน
อุ้ยแล้วมันกินได้ไหมอ่ะ
กินได้
หวานไหม
หวาน
โอ้โหอร่อยไหม
พ่ออยากกินไหม
อยากกินแต่ไม่เป็นไรให้เด็กๆกินให้อิ่มก่อน
บ๊ายบายลองชิมของหนูได้นะ หนูแค่ลองชิมแขนพี่ไบร์ทได้ไหม
ได้ได้สลับกันสิดูซิว่ารสไหนอร่อย
ได้ รสปิ้งอร่อยกว่า
รอรสดิ้งอร่อยเหรอ
ใช่สองอันอร่อยอ่ะ
อ๋อสีเหลืองก็อร่อย โอเคครับทุกคนต่อไปเรามาเล่นของเล่นชิ้นต่อไปกันไหม ไม่รู้ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าของกินเด็กๆรออยู่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปหยิบของเล่นก่อนนะ
โอเคพี่ไบร์ทเอาไปโอเคสลับกันบ้าง
โอเคครับน้องบิงน้องไบร์ทของเล่นชิ้นต่อไปพร้อมจะดูกันยัง
เราจะ มาผสมกัน
พร้อมยังครับหนึ่งสองสาม
ว้า
โอ้
วเย้
นี่ทุกคน
สวย
เยอะมากเลยอะเราเจอไข่ลูกโป่งโอ้น้องไบร์ทอะ ไปหนึ่งฟองโอ
หนูมา
้
กพอหนูมาก
เอาบิงมั่งบิงมั่ง โอ้ เราจะทำให้แตกเหรอหนึ่ง
ว้าย
สองสาม อุ้ยแตกไหมอุ้ยอุ้ยแตกไหมโอ้ น้ำเข้าจมูกเลยไป บิงอ่ะ
ข้าวหนูไม่แตกเลยอ่ะ
บิงแตกไหม อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รู้เลย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่อ่ะเอาไปเล่นเลยเล่นอะไรก็ได้เล่นเลยโอ้ อุ้ยบิงบิง เดี๋ยวน้ำเข้าจมูกเหมือนพี่ไบร์ทหรอกโยนลงสระน้ำให้หมดนะเอาไข่ลงสระน้ำ
ว้าว
ไข่ลงสระน้ำเลยครับ
ว้าว โอ้โหว้าวว้าวเจอมะละกอ
ไหนมะละกอเป็นแบบไหนอุ้ย
นี่นะเจอนี้
ดูนิ้วน้องไบร์ทสินิ้วงอนิ้วตั้งโอเคนิ้วกระดิกโอ้โหนิ้วเต้นนิ้วนิ้วเต้น โอ้โหนิ้วมันเต้นได้
เอ๊ะ
อ๋อรู้แล้วเรามาเล่นฟองลูกโป่งกันไหม อ่าเดี๋ยวป้าแบงค์หยิบฟองก่อน
เอา
เรามีที่เป่าฟองด้วย เอาลูกโป่งขึ้นมาวางวางใส่อันนี้ของเรา นี่อันนี้ของไบร์ทเอาวางไว้ข้างบนนี้ของเราแล้วเราก็เขย่า ใครจะฉีดก่อนอ่ะบิ๊กก่อน
บายหนู
บิงฉีด
หนู
โอ้ บาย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 มาก โอ้มีฟองด้วยลูกโป่งเรากลายเป็นลูกโป่งฟองแล้วน่าเล่นมากๆทุกคน เฮ้ยงูลุงบิ๊กฉีดงูฉีดออกมาเป็นรูปนี้เลยเหรอ
นี่น้องน้องของหนูเองชื่อว่าน้องลูกบอล
น้องลูกโป่งน่ารักจังเลย
นี่ แล้วก็ถูตัวให้มันอยู่
อ๋อถูตัวให้น้องอู้
แล้วก็ล้างตัว
ล้างตัวน้องลูกโป่งอุ้ยสะอาดเลย
แล้ว
แล้วน้องของไบร์ทชื่ออะไร
เช็ดตัว น้องคัพเค้ก
น้องครับเค้กสีส้มเหรอ
แล้วก็เช็ดตัว
ใช่
อืม
สีชมพูอันนี้
ไปกำลังอาบน้ำให้น้องอยู่
นี่
โอเค
ยังไงชุด
งั้นเราไปเล่นของเล่นชิ้นต่อไปกันไหม
อ้าว
พร้อมไหมเด็กๆรอก่อนนะ
พร้อม
เด็กๆพร้อมจะดูของเล่นชิ้นสุดท้ายไหมครับ
พร้อ ม
นี่ของเล่นชิ้นสุดท้าย อยู่นี
มั่นคือสลาม
เด็กๆต้องจับให้ดีระวังหกระวังร่วงจับให้ดีนะไบร์ท ให้พี่ไบร์ทเป็นคนเปิดเดี๋ยวพอจับข้างในไว้อ่ะเปิด
เบบี้คิตตันเบบี้คิตตัน
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเป็นแบบไหนเขาบอกว่าเม็ดเล็กเนี่ยมันจะโตใหญ่ขึ้น มันจะใหญ่ขึ้นจริงหรือเปล่าไบร์ทเทใส่แก้วแล้ว
เทให้หมดเลยเหรอ
เทหมดเลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะพ่อลองนิ้วแตะอุ้ยเด็กๆลองนิ้วแตะสิอุ้ยมันติดนิ้ว
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะติดนิ้ว
มันติดนิ้วออกมา
ไม่ถ้ามือถ้ามือเปียกมันจะติดนิ้ว
เหรองั้นเราใส่น้ำเลย โอเค
ว้าวว้าว
อ๋อใส่น้ำแล้ว อุ้ยมันไม่เห็นใหญ่เลยอะ
เดี๋ยวต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้ก่อน
อ๋อโอ้ดูสิทุกคนเยอะมากเลยอะโอเคน้องไบร์ทน้องไบร์ทเอาเบบี้คริสตัลไปวางข้างบนให้หน่อย
บนนี้เหรอ
ใช่วางไว้ตรงนี้แหละ โอ
เฮ้ยมันยังมีเบบี้คิตตันยังอยู่
้ เฮ้ย แค่แป๊บเดียวอะเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วอะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันใหม่เนาะงั้นตอนนี้เราปิ๊งกันเลยนะเราปิ๊งไปตอนเช้าเลยนะอ่ะหนึ่งสองสามปิ๊ง น้องบิงน้องไบร์ทมานี่แล้ว มานี่แล้วเบบี้คริสตัลเรามันเต็มแก้วแล้วว่ะมาดูสิทุกคน มันเต็มแก้วมันจะล้นแก้วแล้วว่า
จะร้อนแล้ว
หรือว่าเราต้องใส่ใส่ถังใหญ่ดีไหม
ฮะทำไรเลย
เอาไหมพ่อแบงค์มีถังใหญ่พ่อไปหยิบถังใหญ่มา
เอา ใบเทด้วยนะพ่อ
โอ้
ใบเทด้วยนะ
จะเทเลย
ว้าวของพ่ออ่ะ
โอ้ของพ่อไม่เอาของพ่ออยากอยู่ในแก้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> โอ้ใส่ถังใหญ่
พอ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 
ใส่หมดเลยโอ้ ไม่หกแล้วน้ำเยอะมากโอเคครับเด็กๆงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่เราจะปิ๊งปิ๊งไปตอนเช้าเลยหนึ่ง สองสาม
ไป
ปิ๊ง ว้าวทุกคน เบบี้คริสตัลมันใหญ่มาก
ใช่
โอ้ น้ำหายไปแล้วว่า
ใช่น้ำหาย
โอ้แสดงว่ามันดูดน้ำไปหมดเลยอะทุกคน
แต่แต่ของพ่อไม่เห็นมีเลย
อุ้ยแล้วของพ่อแบงค์อะของพ่อแบงค์ก็ใหญ่นะเต็มแก้วแล้วว่า เมื่อคืนมันยังไม่เต็มเลย
แต่แต่มันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
แต่มันเล็กกว่าข้างในนั้นเหรอ
ใช่
โอ้
ว้าว
โหข้างในนี้มันใหญ่ใช่ไหม โอ้ดูสิเด็กตักออกมาสิ โอ้เม็ดใหญ่เหมือนกัน เทน้ำเทน้ำโอ้มันใหญ่ถ้าเราใส่น้ำมันจะได้ใหญ่อีกใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
ใหญ่ได้อีกนะเนี่ย
ใหญ่ได้อีกปะ
ใหญ่ได้อีก
ถ้ามันใหญ่เต็มเอาให้เต็มเลยเนาะ ให้เต็มเลยให้เต็ม
ให้หมดเลย
ให้หมดเลยให้หมดเลยโอ้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเต็มแค่ไหนเอาของพ่อใส่ไปด้วยไหม ของพ่อมันเริ่มล้นละโอเคหยิบของพ่อใส่ไปด้วย
เอาเอา พ่อเล็กใส่ให้หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย
ว้าว
ว้าว
ต้องใส่น้ำเพิ่มไหมอ่ะ
โอ้ใส่น้ำอีกนิดนึงไหม โอ้ดูสิทุกคน
อีกแล้ว เออมันร้อนอีกแล้วพ่อทำมันร้อนอ่ะ
อืม
ว้าว
โอเค ใหญ่มากๆเดี๋ยวเราใส่น้ำเพิ่มงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง บริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย